ตะลุยโลกนิทาน โอ้โห หนังสือเวทมนต์กำลังเรียกเราอีกแล้ว วันนี้หนังสือแสนวิเศษจะพาเราไปไหนกันนะ สงสัยจัง ต้องตามไปดู สวัสดี ตั๊กแตนผู้ร่าเริง เราคือนานะ เราเดินทางมาจากโลกเวทมนต์ ขอถามหน่อย ที่นี่คือที่ไหนกัน เราไม่เคยมาที่นี่เลย
ที่นี่คือสวรรค์บนดิน ที่นี่คือ ทุ่งหญ้าสีเขียวไง นานะ เร็ว มาสนุกกันเถอะ มากระโดดแข่งกัน หรือจะเต้นรำกันดีนะ
เดี๋ยวก่อนมดงานใช่ไหม เธอกำลังทำอะไรกันอยู่ จะมาร่วมสนุกกับตั๊กแตนไหม
พวกเราชาวมดงานกำลังยุ่งกันมาก ต้องรีบเก็บอาหารเข้ารัง ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเยือนมิฉะนั้นจะพากันลำบากมากเลย
โธ่หิมะ ยังไม่ตกสักหน่อย ทำไมต้องรีบทำงานด้วยล่ะ มาสนุกกันก่อนเร็ว
ถ้าเราเล่นตอนนี้ เราอาจจะไม่มีอาหารกินในช่วงหน้าหนาว แต่ถ้าทำงาน ก็จะไม่ได้ไปสนุกกับตั๊กแตนนะสิ แล้วเราจะทำอย่างไรดี เพื่อนเพื่อนช่วยกันคิดหน่อย เอาล่ะ เราจะช่วยมดงานเก็บอาหารก่อน แล้วถ้ามีเวลาเหลือ เราจะได้เล่นกับตั๊กแตนได้อย่างสบายใจแบบนี้ดีที่สุด
นานะ เจ้าคิดมากไปแล้ว แต่เอาเถอะ ถ้าเจ้าเปลี่ยนใจ ก็มาสนุกกับเราได้นะ
ดูนั่นสิ เมฆดำปกคลุมท้องฟ้า ลมพัดแรง หิมะตกลงมาอย่างไม่คาดคิด อากาศข้างนอกหนาวเย็น โชคดีที่พวกเรากักตุนอาหารไว้เยอะมากๆ พวกเราจะมีกินไปตลอดทั้งหน้าหนาว
ข้างนอกนี่ หนาวเย็นมาก เราหิวเหลือเกิน ข้างในมีใครอยู่บ้าง ขอเข้าไปหน่อย
ตั๊กแตนนั่นเอง เข้ามาสิ หิวใช่ไหม พวกเรามีอาหารมากมาย
ข้าขอโทษ ข้าควรจะทำงานตั้งแต่แรก ข้าไม่มีอะไรจะกินเลย
เราคิดว่าบางทีบทเรียนในคราวนี้จะเป็นสิ่งเตือนใจทำให้ตั๊กแตนไม่ลืมที่จะเตรียมตัวสำหรับหน้าหนาวในปีถัดไป
โอ้ว้าว หนังสือเวทมนต์แสนวิเศษ พาพวกเรากลับมาแล้ว ช่างเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ สนุกสนานยิ่งนัก แล้วครั้งต่อไป ตั๊กแตนจะเลือกแบบเดิม หรือจะเปลี่ยนไป เรื่องราวจะจบลงอย่างไร แล้วหนูหนูคิดว่าถ้าหนูเป็นตั๊กแตน หนูหนูจะทำยังไงดีนะ ช่วยบอกที ตะลุยโลกนิทาน